รองเลขาธิการกพฐเปิดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า เก้าสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการกพฐกล่าวว่า ขอบคุณหน่วยงานการศึกษาในจังหวัดอ่างทอง ทั้งศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ที่ให้ความสำคัญต่อปัญหายาเสพติด สามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ สร้างเครือข่ายการทำงาน มีความเป็นเอกภาพ มีทิศทางการดำเนินงานที่เป็นระบบชัดเจน เป็นการแสดงพลังของทุกหน่วยงาน ที่มุ่งหวังให้เด็กมีความปลอดภัยจากภัยคุกคามจากปัญหายาเสพติด ซึ่งสอดคล้องกับสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาทุกระดับ ให้มีความรู้เท่าทันกับปัญหายาเสพติด ควบคู่กับการพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมทางเลือกเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชาอีกด้วย